มาฟังฟังเราถ้าฟังแล้วคุณจะเข้าใจ ให้คุณฟังหมอเข้าใจ กว่าที่เคย stethplus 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 ตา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 เดสตาเน
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ stethplus นะครับ รายการพอดแคสต์เล่าเรื่องสุขภาพที่จะเปลี่ยนเรื่องยากให้เป็นเรื่องง่าย ให้คนฟังหมอได้เข้าใจมากกว่าที่เคยครับ สวัสดีครับ ผมชอวอนายแพทย์ชวันขยันกิจครับ
ครับ ณัฐครับ นายแพทย์ณัฐนัย วัดเขี้ยวพงศ์ครับ
ผิงค่ะ ปาลัดวิษณุหิมาชัยค่ะ
ครับ ต่อเนื่องจาก อี พี ที่แล้วเลยนะครับ
<laughs> ไปเข้าเร็วจังอะ รีบเหรอ
รีบ ดึกแล้ว ดึกแล้วมึง
อ้าว อี พี ที่แล้วเราปูไว้ว่าอะไร ปูไว้ว่าอะไร
ป่วยว่านอกจากที่หมอจะถามคุณว่าฉีดวัคซีนเคยฉีดวัคซีนเรบีหรือว่าบัตรไอพิษสุนัขบ้าหรือเปล่า หมอจะถามคุณว่าคุณเคยฉีดวัคซีนบาดทะยักแล้วหรือยัง วัคซีนเอยปี อี พี นี้เราก็เลยจะเข้าสู่เรื่องบาดทะยักค่ะ
อืมไงเอาจริงๆบาดทะยักเนี่ย ไม่จำเป็นว่าหมากัดแล้วจะถามเนาะเอาจริงๆคือแบบ
โดนตะปูตอกก็ต้องถาม
อย่างอื่นอะ มอไซค์ล้มอะถามบ่อยสุดละ เวลาคนไข้แบบมา
อ่ะ
อี อาร์ ด้วยแบบมอไซค์ล้มอะ
ใช่ อะไรที่เกิดบาดแผลแล้วปนเปื้อนเนาะแบบแผลเปื้อนอะไรเงี้ยต้องถามหมด
อืม แผลสกปรก
งูกัดทำไมงูกัดต้องถามเรื่องบาดทะยักด้วย
ก็เป็นแผลสัตว์กัดมันสกปรก
ก็ได้ ปากสัตว์มาสกปรก
ปากมึงด้วยค่ะ
<laughs> กูไม่น่าเล่นเลยค่ะ
อย่าว่าแต่ปากสัตว์เลยค่ะ
ใจมึงด้วยค่ะ
อืม
แบบนั่งด่ากันเหรอ
นิสัยมึงด้วยค่ะ
โอ้ย อ่ะ มาเข้าเรื่องดีกว่า มา วันนี้ผิงจะพาทุกคนเข้าสู่โลกของบาดทะยักนะครับ
มา โอเค อ่ะเกริ่นนำก่อนว่าบาดทะยักอ่ะมันเป็นการติดเชื้อแบคทีเรียชนิดหนึ่งเนาะซึ่งอีแบคทีเรียตัวเนี้ยมันอาศัยอยู่ในดินดังนั้นอ่ะมันเป็นสาเหตุว่าทำไมเราต้องถามเกี่ยวกับแผลปนเปื้อนว่าเคยฉีดบาดทะยักแล้วหรือยังเพราะว่าเชื้อมันอยู่ในดิน
อืม
เออประมาณนี้อืมแล้วก็บาดทะยักอะสามารถรักษาได้แล้วก็สามารถป้องกันได้ แต่ว่าเมื่อเป็นแล้วเนาะมันมันเขาเรียกว่าอะไรมันมีอัตราการตายที่ค่อนข้างสูงเหมือนกันดังนั้นน่ะเราจึงเน้นวิธีการป้องกันมากกว่า โอเค
อืม
โอเคโอเคอ่ะเข้าเรื่องของเชื้อการก่อโรคก่อนก็คือตัวเตตานัสหรือว่าบาดทะยักเนาะมันจะเกิดจากการติดเชื้อคอสทริเดียมเตตัน อ่าว่าเตตาไนหรือเตตานี
ผมอ่านเตตานี่
คืออ่านว่าอะไร
เตตานีอ่านแบบละติน
<laughs> Clostridium tetani โอเค
อ่านแบบกูนี่แหละลาตินไม่รู้
เชื้อตัวเนี้ยมันมีความสามารถพิเศษก็คือมันสามารถสร้างสปอร์ได้ที่มันทนต่อความร้อนแล้วก็ทนต่อสภาพอากาศที่ แห้งอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยมีการอยู่รอดได้
อืม
ด้วยตัวของมันเอง เชื้อนี้จะอยู่ในไหน ดิน ปุ๋ย ปุ๋ยคอกอะพวกแบบ ที่มันเปื้อนๆจากสัตว์อะไรเงี้ยเออหรือว่าอยู่ในสิ่งแวดล้อมทั่วไปเนาะและเชื้อนี้เข้าสู่ร่างกายได้แบบไหนก็คือหนึ่งจะต้องมีบาดแผลก่อนเหมือนพิษสุนัขบ้าเอ้ยเหมือนเหมือนเหมือนเชื้อพิษสุนัขบ้าเลย
อืม
ต้องมีบาดแผลเชื้อนี้ก็เลยถึงจะเข้าไปได้แต่ถ้า
อืม
skin เรา intact หรือว่าไม่มีร่องรอยอะไรอย่างเงี้ย เราจะไปคลุกดินคลุกโคลน แบบใดก็ได้เชื้อก็ไม่เข้าไปสู่ร่างกายเราเนาะ
อืม
เออน่าสนใจปะ
นึกถึงเวลาไปเข้าค่ายรอดอเลยอะ <chuckles> เข้าค่ายรอดอที่กูไปคลุกดินแล้วกูก็มีแผลด้วย <chuckles>
รอดมาได้ยังไง
อืมอืมอืม
อืม ครับเชื้อนี้มันก็อยู่ในมันก็อยู่ในดินนะครับ
เออแต่ว่า แต่มันอยู่ในสิ่งแวดล้อมได้นานมากเลยใช่ไหม
อ่า
มันทนมากเลยใช่ปะ
ใช่มันเป็นแบคทีเรียมันทน
มันทน
ใช่ไหมสปอร์แบบอืม
มันทน
ใช่
ครับ เชื้อมันชื่ออะไรนะครับ Clostridium tetani มันเป็นพี่น้องกับอะไรนะครับ Clostridium
เพอร์ฟิง
botulinum
คืออะไรอ่ะ
โบท็อกไง
อ๋อโบท็อกอ่ะ
ครับ
อันนี้กูจะเพอร์ฟิงเจนแล้วนะเมื่อกี้
เออหน่อไม้ปี๊บ
หน่อไม้ปี๊บไงลูก
ครับใช่ครับ ก็เช่นเดียวกันครับ toxin นี้ต้มแค่ไหนก็ไม่ตายครับ เออ <laughs> ครับเป็นพี่น้องกันนะครับอ่ะกลับมาที่เตตานีของเราครับ
โอเคอ่ะแล้วกลไกการก่อโรคล่ะเมื่อเชื้อมันเข้าไปสู่บาดแผลแล้วเนาะมันอะ ทำงานเหมือนกันเลยมันก็คือจะเข้าไปสู่ตัวเซลล์ประสาทของเราโดยอีเชื้อตัวเนี้ยมันจะไปยับยั้งสารสื่อประสาทชนิดหนึ่งทำให้เมื่อเมื่อเมื่อเชื้อตัวเนี้ยไปยับยั้งสารสื่อประสาทแล้วไอตัวกาบา มันก็เลยจะเกิดการเกร็งของกล้ามเนื้อทางร่างกายเกิดขึ้น
ครับ
เออ
ปกติกาบ้าคือสั่งให้หยุดถูกไหมครับ
อืมถูกต้อง
อ่าพอสั่งให้หยุดถ้าถ้ามันถ้าถ้ากาบ้าถูกยับยั้งโดยเชื้อตัวนี้มันก็คือเกร็งไม่หยุด
ไม่ <laughs>
ถูก
อ่ะ
ไม่หยุด
ถูก
ใช่ไหม
คือปกติเวลาร่างกายเราทำงานมันต้องมีทั้งคนสั่งและคนสั่งให้ทำและสั่งให้หยุด
อ่า
อืม
ต้อง balance กัน
อืม
อืม
ตอนนี้ก็คือเสีย balance ไปนั่นเองนะครับ
อืม
ที่มาของคำว่าบาดทะยักก็ได้เขาสันนิษฐานว่าน่าจะมาจากคำนี้แหละครับก็คือบาดก็คือเป็นที่มาของบาดแผลอะไรเงี้ยแล้วก็ทะยักแบบบาดทะยักคือแบบอาการเกร็งกระตุกอะไรเงี้ย
ถ้าอยากไปว่าเก่งกระตุกเหรอ
เออเขาว่ากันว่ามันเป็นอย่างนั้นเออ
อ๋อ
อาการเกร็งกระตุกหลังจากถูกมีบาดแผลอะไรเงี้ย
อ๋อ
อืม
อืม
อุ้ยคำสมัครสนธิอ่ะ อ่ะแล้วก็การแบ่งชนิดของบาดทะยัก มีกี่ชนิดคะคุณชาวัน
มึงจำเพื่อนมาปะเนี่ยเพื่อนไม่ยังเคี้ยวมาม่าอยู่เลยผิง
ไม่ คือผมไม่ได้ฟังคนเลยตะเกียผมเข้าไปใน Google แล้วผมเขียนว่าทำไมถึงเรียกว่าบาดทะยัก
เออ
แล้วอันแรกที่ขึ้นมาขึ้นมาจากพันทิป มีคนตอบว่าบาดทะยักเกิดจาก Clostridium tetani ครับ อ่านไปอ่านมาเลยเพี้ยนเป็นบาดทะยัก
อันนี้ต้องถามหมอบัตรเลถามหมอแบดเล
แล้วคือแล้วคือเนี่ยคือขำขำอีนี่คือไม่ได้ฟังเพื่อนเลยนี่คือขำอันนี้อยู่
อีเวน
อ่ะต่อต่อสิต่อสิ
อ่ะอ่ะอ่ะบาดทะยักของเธอเธอรู้จักบาดทะยักกี่ชนิดเท่าที่เธอรู้อะ
ผมรู้จักชนิดเดียวครับ
นันรู้กี่ชนิด
ไม่รู้เลยมีชนิดด้วยเหรอ
<laughs> มันมีชนิดมันมีสี่ชนิดแก
<laughs>
บาดทะยักหนึ่งบาดทะยักสองบาดทะยักสามบาดทะยักสี่
บาดทะยักที่เรารู้จักทั่วไปอะ <laughs> มันไม่ใช่ ดี เอ็ม ไทป์หนึ่งไทป์สองไทป์สามไทป์สี่ไทป์ห้านะ
อืม
โอเคบาดทะยักที่แบบพวกเธอรู้จักกันอะที่พวกที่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 ฉันรู้จักด้วยอะคือฉันเพิ่งรู้ว่ามีสี่ชนิดเมื่อกี้
อืมอืม
โอเค
<laughs>
แต่ทุกท่านไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ
สรุปอีพีนี้เนื้อหาเราเชื่อถือได้ใช่ปะ
ใช่ ฉันไม่แหล่งอ้างอิง
โอเค
อืม ก็คือหนึ่งชนิดแรกที่เรารู้จักกันทุกคนเนาะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนที่เป็นบาดทะยักจะเป็นอันนี้ก็คือเป็น generalized tetanus
อืม
มาเริ่มจากการที่คนไข้อาจจะเริ่มมี
อืม
Trismus ก่อน Trismus หรือว่าล็อกจอกรามค้างก่อน
อืมอืมอืม
ทุกคนทำทำท่าตามนะ หลังจากนั้นคอจะเริ่มแข็ง เออโอเค แล้วก็จะมีเริ่มมี dysphagia ใช่ไหมมือต้องกลืนติดด้วย
กินไม่ได้เคี้ยวไม่ได้อ่ะโอเค
อ่าแล้วก็มี
อืม
opisthotonus อ่านว่าอะไรนะ
Opisthotonos
โอเคตัว
ก็คือเกร็ง
opisthotonus
เกร็งมัน
สะพานโค้งเนาะเป็นท่า
หลัง หลัง
มันต้องเกร็ง
ประจำ
แอน
เป็นสะพานโค้งหลังแอน
ของ tetanus
หลังแอน
อ่า
ต้องขึ้นรูปนะขึ้นรูป
ถูกต้อง โอเค แล้วก็คนไข้พวกเนี้ยจะเสียชีวิตจากตัว respiratory muscle spasm หรือว่าการหดเกร็งของกล้ามเนื้อหายใจ
อืม
รวมถึงมันมีเรื่องของ autonomic dysfunction ด้วยหรือว่าระบบประสาทส่วน กลางว่าระบบประสาท
อัตโนมัติ
อืม
อัตโนมัติ เออ เสียเสียการทำงานไป
อืม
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 อันนี้คือชนิดแรก ชนิดที่สองก็คือเป็น localized tetanus เขาบอกว่าอาการจะจำกัดเฉพาะกล้ามเนื้อที่ใกล้บาดแผลเท่านั้น
อืม
อันนี้ไม่เคยเห็น
อืมอืม
ไม่เคยเหมือนกัน
อืม และแล้วมันสามารถ develop ไปเป็น generalized tetanus ได้ด้วย
อืมอืม
โอเคชนิดที่สามก็คือ cephalic tetanus
โอ้
เออ อันนี้เพิ่งรู้เหมือนกันว่ามีเขาไม่เคยเจอ เขาบอกว่าบาดแผลมักจะอยู่บริเวณหัวแล้วก็หู แล้วก็มักจะ involve cranial nerve คู่ที่เจ็ด หรือว่าเส้นประสาทคู่ที่เจ็ดก็คือเส้นประสาทที่เอาไว้แสดงสีหน้า
อ๋อ มันก็จะน่าเกรงอะสิ
หน้าเกร็งเหมือนฉีดโบท็อกซ์
เออ คือคนอื่นจะ อาจจะแบบเป็น stroke อ่อนแรงหน้าครึ่งหนึ่ง แต่อันนี้คือหน้าไม่อ่อนแต่หน้าเกร็งไปครึ่งหนึ่ง เออ น่ากลัวอะ
อืม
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 แล้วก็ชนิดที่สี่ก็คือ neonatal tetanus
อ๋อ ๆ เด็กน้อยเด็กน้อย
เออเออเกิดจากยังไงชวันส่วนใหญ่ซีนจะเป็นยังไง
เอาไม้ไผ่ตัดสายสะดือไงครับ
เก่งมาก การตัดสัตว์ซื้อด้วยไม้ไผ่เนาะในประเทศที่แบบยังขาดวัคซีนหรือว่าสุขอนามัยไม่ดี อันนี้อัตราการตายของเด็กมันจะสูงมาก
ก็คือประเทศไทยนั่นเอง
อืม
มันมีอยู่เหรอเดี๋ยวเนี้ย
ประเทศไทย
ไม่มีหรอก
ก็
บ่อยไหม
แต่ถ้าเมื่อก่อนก็คงใช่อะ
ไม่มีหรอก
เออ เอาไม้ไผ่ฝน
อืม
ไม่มีหรอก
คมตัดพรวด
ไม่งั้นไอ้แดงลูกแม่นาคก็เป็นไหมแล้ว
<laughs> รู้ไหมนะ
ไอ้แดงมันยังไม่ได้เกิด
อ๋อ โอเค โทษๆ
มันตายในท้อง
อ๋อโอเค
เออ
<chuckles>
ตกลงไม่น่าเป็นแอปรับชิโอหรือว่าเป็นแบบสายสื่อพันคออะ
มึงต้องไปถามสมเด็จโตแล้วล่ะ ถ้างั้นน่ะ
เราเหรอโอเค
จะไปรู้ได้ยังไง
เรื่องแม่นาคไม่ได้บอกรู้แค่ตกเลือด
เออ
อืม
โอเคอ่ะอาการสำคัญอย่างที่บอกไปเนาะอาการแสดงก็คือหนึ่งมีสมมติถ้าเป็น early phase ก็คือจะมี jaw stiffness หรือว่ามีแบบเขาเรียกว่าอะไรอะกรามแข็ง
อืม
แล้วอาจจะมีกรามค้างได้นะ
อืม
เออแล้วก็ถ้าเป็นคลาสสิกเลยที่เราจะรู้กันก็คือมีอ่านว่าอะไรนะยิ้มสยะ risus sardonicus
ไรซัส
ได้ครับ Sardonyx
Risus sardonicus เป็นภาษาละติน
โอเคทุกคนยิ้มค่ะยิ้มสยะค่ะ
ถ้าจริง ๆ เนี่ย เรื่องเนี้ยถ้าเด็กมช. นะครับ อาจารย์อานนท์จะสอนนะครับ เพราะว่ามันอยู่ในตับยิ้มนะครับ อาจารย์อานนท์จะบอกว่าทำหน้าเหมือนสิงโต
ทำยังไงวะ
ไม่รู้อะ แต่ว่ามันคือการเกร็งไง เกร็งคอ
อ๋อตัวนี้มันจะขึ้นมาใช่ไหมสเกลินซึน
ใช่ใช่
เออ
ใช่
แล้วก็จะมี opisthotonos
ถ้าแบบ ถ้า อืม
ก็คือสะพานโค้งอย่างที่ขึ้นรูปไปเมื่อกี้เนาะ
ใช่ๆ ๆ
เออซึ่งไม่ใช่
แต่ถ้าเป็น ซี วี อะไร
ซึ่งไม่ใช่ Opisthorchis viverrini ที่เคยพูดไปตอนอีพีนั้น
ไม่ใช่อันนั้นพยาธิตับ
เออ อย่าสับสน
ครับ โอเคครับ
อืม
โอเคแล้วก็ถ้าเป็น
อืม
severe form เลยก็จะมีเรื่องของ generalized spasm ก็คือเกร็งทั้งตัวเนาะหรือว่ามี laryngospasm ก็คือกล่องเสียงเกร็งแล้วก็กล้ามเนื้อ
ซึ่งจะทำให้ทางเดินหายใจมัน
ล้มเหลว
โดนปิดนะครับ เออ
อืมใช่แล้วก็อย่างที่บอกไปก็คือสุดท้ายมันจะมีเรื่องของ autonomic dysfunction ระบบประสาทอัตโนมัติเสียไปเช่นเออมีหัวใจเต้นเร็วหัวใจเต้นผิดปกติมีเหงื่อแตกมีความดันขึ้นขึ้นลงลงประมาณนี้
อืม
อ่าส่วนการ diag เขาบอกว่าส่วนการ diag หรือว่าการวินิจฉัยเขาบอกว่าไม่มีแลบที่เฉพาะเจาะจงเลยนะจะใช้อาการประวัติแล้วก็บาดแผลหลักๆก็คือจะต้องถามประวัติวัคซีนแหละว่าเคยได้ครบหรือเปล่าหรือว่ามีบาดแผลมาก่อนหน้านี้หรือเปล่าอืม อ่ะส่วนการรักษา การรักษาหลักๆจะมีอยู่สี่แบบ แบบแรกก็คือ เราจะต้องเริ่มจากการทำความสะอาดบาดแผลก่อน อันดับแรกเลยเนาะ เพื่อที่จะหยุดการสร้างพิษ
อืม
ของนางคลอสตริเดียมเตตานีนี้
อืม
หลังจากนั้นเราจะพิจารณาให้ยาฆ่าเชื้อ
อืม
นะคะ
อืม
หลักการเดียวกันเลยกับอีตัว พิษสุนัขบ้าเมื่อกี้ เออเราจะให้ ตัว neutralize toxin อะเขาเรียกว่าอะไรนะ อะไรสมบูรณ์วะ
ภูมิคุ้มกันสำเร็จรูป
ภูมิคุ้มกันสมบูรณ์ เออ เพื่อที่จะ
ภูมิคุ้มกันสำเร็จรูป
อันนี้อันนี้ศัพท์ที่คิดมาเองนะแต่มันเข้าใจง่ายดีอ่ะ
สมบูรณ์
มันเหมือนบะหมี่กึ่งไหมผสมน้ำแล้วก็ฉีด <laughs> ก็มันเข้าใจง่ายดีคนไข้เข้าใจง่ายดีเออ
อืม
ภูมิคุ้มกันสำเร็จรูป
อืมอืม
อืม
โอเค เพื่อที่จะป้องกันไม่ให้ไปไปจับกับตัวระบบประสาทของเรา ลักษณะเดียวกันเลยค่ะเนาะ
อืม
อันที่สามหลักการก็คือควบคุมอาการกล้ามเนื้อหดเกร็ง เราจะพิจารณาหนึ่งให้ยาในกลุ่มยานอนหลับเป็นต้น พวกไดซีแปม พวกกลุ่มเบนโซไดซิปินเป็นต้นนะคะ
อืม
หรือว่าถ้าใน เอ่อ severe case หรือว่าเคสแสนสาหัสของเราอะเราอาจจะให้ตัวบล็อกระบบประสาทไปเลย
อืม
ให้คนไข้คลายตัว
ยาหย่อนกล้ามเนื้อทั้งหลาย
ยาหย่อนกล้ามเนื้อใช่ค่ะ แล้วก็พิจารณา admit ใน ไอ ซี ยู เป็นต้น เพื่อที่จะเฝ้าระวังเกี่ยวกับ เอ่อสัญญาณชีพต่าง
อืม
ๆ อืม โอเค อ่ะส่วนการป้องกันก็คือหนึ่งให้วัคซีนเนาะ เออ ก็คือเราจะถามคนไข้ว่า เฮ้ย คนไข้เคยได้วัคซีนบาดทะยักมาก่อนหรือเปล่า แต่ตอนเด็กๆอ่ะ ทุกคนอ่ะ ถ้าเด็กไทยอ่ะ มักจะฉีดครบกันอยู่ละ ถูกไหม
อืม
เออ ดังนั้นเราก็จะถามคนไข้ว่า คนไข้เคยฉีดวัคซีนล่าสุดเมื่อไหร่ละ คนก็จะบอกว่าจำไม่ได้ ถูกไหมเราก็ต้องถามต่อว่าเป็นเด็กไทยหรือเปล่า
อืม
คนไทยหรือเปล่า
ถ้าเป็นเด็กไทย
เนี่ยมีอย่างนี้ด้วย
<chuckles>
<laughs> ถ้าเป็นเด็กไทยก็จะแอดซูมว่าโอเค เคยได้นะ แล้วก็ไปดูบาดแผลว่าบาดแผลนั้นอ่ะ มันสกปรกหรือไม่สกปรก
อืม
เออ ถ้าบาดแผลสกปรกแล้วได้เกินมามากกว่าห้าปี ก็พิจารณาให้ฉีด booster หนึ่งเข็ม แต่ถ้าบาดแผลไม่สกปรก ก็พิจารณา สมมติถ้าบาดแผลไม่สกปรกใช่ไหม แล้วได้มาเกินกว่าสิบปี ก็ฉีด booster หนึ่งเข็ม แต่ถ้าจำไม่ได้เลยว่าในชีวิตนี้เคยฉีดหรือเปล่าอ่ะ ให้ฉีดสามเข็ม คือศูนย์ไม่ใช่ ศูนย์หนึ่งหก
ศูนย์หนึ่งหก อืม
ทุกคนช่วย support กูหน่อย
ศูนย์หนึ่งหก
กูไม่รู้
ศูนย์หนึ่งหกเออ
ศูนย์หนึ่งหก
<laughs>
โอเค ก็ให้ฉีดใหม่ไปเลยที่ศูนย์เดือนหนึ่งเดือนแล้วก็หกเดือน
ใช่คือจริงๆมัน
อืม
ฉีดครบคอร์ส
มันเป็นศูนย์ หนึ่ง หกหรือสิบสองอะไรเงี้ย
อ๋อ
ศูนย์หนึ่งก็หกหรือสิบสองซึ่งปกติก็จะให้มันตบๆให้มันหกแค่นั้นแหละ
อืม ประมาณนี้ ก็คิดว่ามันเป็นโรคที่มันป้องกันได้อะก็ไม่อยากให้มันเกิดแบบอาการต่างๆ เพราะว่า mortality rate มันจะสูงมากๆ มันถึงตายได้เหมือนกัน
ถูกไหม เคยเจอเคสที่แบบ แต่นั้นก็คือ refer มาแล้วนะ ก็คือเราอยู่โรงพยาบาลศูนย์แล้วก็รับเข้า ไอ ซี ยู แล้วก็ supportive care อย่างเดียว คือเป็นคนต่างชาติอะไรเงี้ย แล้วก็ไม่ใช่แผลตะปูมีสนิมก็แล้วกัน ก็คือเป็นแผลธรรมดานี่แหละ แต่แบบโดนแบบโดนบาด
อืม
โดนเหล็กบาด something ที่เท้ามันสกปรกอะไรเงี้ย แล้วก็โรงพยาบาลที่ต่างประเทศเขาก็รักษาแผลอย่างเดียว แต่เขาไม่ได้ฉีดบาดทะยัก
อืม
แล้วก็ข้ามมาโรงพยาบาลชุมชนในประเทศไทยด้วยกันแบบเกรง
อืม อืมอือ
นับถือคนใส่ทิ้วเลยครับ
ๆ ๆ ๆ
งัดมาได้ยังไงโคตรเก่ง
เออจริง
คือมันเก่งมาก คือมันเก่งจริงๆ แล้วก็จำได้ว่าคนไข้มาเราต้องแบบ ใช่ เราต้องให้ยาหย่อนกล้ามเนื้อ เราต้องแบบปิดตาอะไรเงี้ย ช่วงที่ยังไม่ได้ให้ยาหย่อนกล้ามเนื้อคือปิดตาไว้แบบไม่ให้มันโดนแสงอะไรเงี้ย ไม่งั้นเดี๋ยวคนไข้เขาจะ คือไม่ให้แสงมาโดนตาคนไข้อะ เดี๋ยวมันโดนกระตุ้นอะไรเงี้ย เดี๋ยวจะชักเดี๋ยวจะ
อืมไม่ต้องปิดไฟนะครับ ไม่ต้องปิดไฟ ปิดตาคนไข้นะครับ
ใช่ ใช่ ปิดตาครับ เรามีที่ปิดตาครับ เรามีนวัตกรรมที่ว่าที่ปิดตา
<laughs>
บ้านฉันปิดไฟ
อืม ใช่แล้วก็คนไข้ก็เกร็งเยอะมาก
<chuckles> แล้วคนอื่นอยู่ยัง คนอื่นอยู่ยังไง <chuckles>
เออ
บ้านฉันคือปิดไฟแล้วก็ปิดประตู แล้วให้คนไข้อยู่กับ ventilator สองคน
อันนั้นคุณนายลั่นทมปะ
อืม
อุ้ย อี พี นี้ก็จบกันอย่างรวดเร็วนะครับ และนี่คือทั้งหมดของ อี พี นี้
<chuckles>
เอามันป้องกันได้ มันป้องกันได้ ที่เหลือก็รักษาแผลไปเนาะ
อืม
ใช่ใช่ใช่
อืม ๆ ๆ ก็เป็นโรคที่เจอไม่บ่อยเหมือนกัน เนาะแต่ว่า
เจอไม่บ่อยเหมือนกัน
เป็นแล้วก็ยังไม่ถึงกับเสีย
ตายเหมือนกัน
ช ก็ย อาจจะยังไม่ตายแบบ แบบ
เลบี
แบบหมาบ้า เออ
แต่เยิน
เออ เยินกว่าก็ก็
ไม่เคยเจอเลยในชีวิตเนี่ย
คุณต้องอยู่ชายแดนครับ
มี
คุณไปฝางนี่คุณไม่เจอได้ยังไง
ใช่
ไม่เจออะเจอแต่แอมเฟตามีนยูท
เออเออเออแต่ปัญหาชายแดนก็คนละแบบกัน แต่อย่างของเราอะเจอเจอเพราะมันแบบมันก็เป็นเขตอุตสาหกรรมเนาะมันก็มีเมืองมีอะไรเงี้ยใช่
อืม
เจอคนละแบบ
โอเค ครับ นั่นก็คือทั้งหมดของ อี พี นี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ถ้ามี อี พี ใหม่จะได้มาดูกันนะครับ ก็วันนี้เราชวและณัฐและผิงก็ขอลาไปก่อนพบกันใหม่ อี พี หน้าครับ สวัสดีครับ
บ๊ายบายครับ
จ้าสวัสดีจ้า
Plus it, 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 da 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 da.
หมอใช้สเตแต่ฟังเสียงหัวใจที่มีแล้วคุณน่ะฟังเสียงหมอเข้าใจบ้างไหม มาฟัง ฟังเราเธอฟังแล้วคุณจะเข้าใจ ให้คุณฟังหมอเข้าใจกว่าที่เคย ลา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  ลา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 